แค่เห็นต่างไม่ใช่เรื่องหิวแสง เพราะทุกคนมีแสงในตัวอยู่แล้ว สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้แสวงหาผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ เรามักจะเจอบ่อยๆนะครับ กับคำว่า หิวแสงใช่ไหม นะฮะ สำหรับคอมเมนต์ที่เห็นต่างนะครับ กับ เรื่องธรรมะนะครับ ความจริงคนที่เขาเห็นต่างมันไม่ได้ เขาไม่ได้หิวแสงหรอกครับ ถ้าคนที่ เข้าใจ ธรรมะจริงๆเขาจะไม่พูดคำนี้นะครับ เขาไม่จะไม่ตำหนิใครว่าหิวแสงหิวอะไรไหมนะ นั่นแสดงว่าท่านยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจถึง ผู้ส่งสารสื่อสารให้ท่านนะฮะ อันนั้นคือ ท่านใช้อารมณ์นะฮะในการ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคนอื่นนะครับ เราจะเจอบ่อยๆสำหรับคนที่เห็นต่างนะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับ จริงๆ ธรรมะเนี่ยมันไม่ได้มีฝั่งมีฝาอะไรหรอกนะฮะ เมื่อถึงที่สุดเนี่ยมันจะเป็นอย่างเดียวกันหมดเลยนะฮะ ไอ้ที่มันยัง เป็นทั้งสองฝั่งอยู่เนี่ยมันก็แสดงว่ามันยัง ไม่เข้าถึงสัจจะความจริงจริงๆนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะพูดอะไรไม่ได้เลยนะฮะไอ้ตัวสัจจะความจริงเนี่ย ไอ้ตัวที่ยังบอกว่าหิวแสงหรือว่า สอนธรรมไม่ดีอย่างนี้ต้องติดคุกเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรฮะเป็น เป็นเรื่องทางโลกเรื่องโลกโลกเรื่องพื้นๆนะฮะ มันไม่ใช่ ธรรมะจริงๆนะฮะธรรมะจริงๆมันต้องเกิดจากการ ปฏิบัติแล้วเห็นสัจจะความจริงนะครับ ไม่ใช่เรียนรู้กันแล้วก็มาจำ แล้วก็มา ทะเลาะกันอย่างนี้นะฮะมันไม่ใช่นะครับ เห็นพระไหมครับ <coughs> ทะเลาะกันออกโซเชียลเห็นไหมฮะ ทั้งๆที่ ต่างคนก็ต่างรักในศาสนา ด้วยกันนะฮะ แต่กลับไม่เจรจานะครับใช้ โซเชียลถล่ม กันนะครับ <laughs> ก็ดีนะฮะมันจะได้เห็นสัจจะกันจริงๆว่า เห็นใครของจริงของแท้นะฮะ นั่นแหละฮะ ว่าใครเข้าถึงจริงๆนะฮะ ไอ้ตัวที่มันเข้าถึงจริงๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรที่จะให้เราถกเถียงกันได้เลยนะครับ ถกเถียงได้ครับแต่ว่าแค่มา ถก แลกเปลี่ยนความรู้กันไม่ใช่มาถกเพื่อเอาชนะนะฮะนั่นนะฮะคือ ธรรมะของ ศาสนาเราจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้น มันจึงต้องใช้ ผมขอเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะต้องใช้ อย่าส่องออกไปข้างนอกมากฮะส่องเข้ามาในใจตัวเองเนี่ย สมมุติว่าไฟฉายเนี่ยคือ คือจิต นะฮะ อย่าปล่อยออกไปให้มันอยู่ข้างนอกมากนะอย่าไปส่องอะไรข้างนอกมากกลับมาส่องใจตัวเองเนี่ยอย่าไปส่องออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ท่านก็เจอแต่สิ่งข้างนอกแต่ไม่เคยเจอ ความรู้สึกนึกคิดที่มันอยู่ภายในอารมณ์จริงๆนะฮะภายในใจจริงๆเนี่ยถึงสอนคนอื่นได้แต่ตัวเองไม่เข้าใจมันก็ ไม่ไม่ถึงนะฮะเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ปัญหาของ คนตื่นธรรมคือไม่ใช่เรื่องธรรมะนะฮะ สิ่งที่คนตื่นธรรมจะต้องแก้ตอนนี้ก็คือ ทำยังไงจะให้สาวก ของตัวเอง ไม่ไปโจมตีคนอื่นนะฮะ ธรรมะมันจะต้องไม่มีการแบ่งแยกว่า ข้างไหนเป็นข้างไหนนะครับ นี่คือโจทย์ที่ใหญ่ที่ คนตื่นธรรมจะต้องแก้นะฮะ สาวกคนตื่นธรรม เยอะนะครับที่ ไม่เข้าใจธรรมะจริงๆผมพูดอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับ ไม่เข้าใจถึง แก่นที่พระพุทธองค์สอน นี่คือโจทย์ใหญ่เนี่ยมันเป็นโอกาสดีนะครับที่ คนตื่นธรรมจะได้กลับมาดูส่อง เอาจิตเนี่ยส่องกลับมาดูใจตัวเองสักหน่อย ก่อนที่จะตอบจะอะไร หรือก่อนที่จะส่งอะไรออกไปภายนอกนะ ตามสภาวะจิตให้ทันตามความคิดให้ทัน นะครับ ถ้าท่านตามไม่ทันก็ท่านก็จะเป็น เขาเรียกอะไรแหละฮะ ถ้าพวกขายยาบ้าเขาจะเป็นไอ้พวก ล่อซื้อครับ บางทีมันไม่ได้อยากได้อะไร จริงๆหรอกมันแค่มาล่อซื้อล่อถามว่า อย่างนู้นอย่างนี้ ถ้าเราตามอารมณ์ไม่ทันนี่แหละฮะปัญหาที่มันจะเกิดก็คือแบบนี้แหละ เห็นไหมครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ของคนตื่นธรรมนะครับ ที่จะต้องแก้นะครับ ผมจะพูดลงรวมสาม สามเรื่องนี่แหละฮะก็คือเรื่อง ไปเห็น คนเห็นต่างก็ว่าเขาหิวแสงอันเนี้ยฮะ จริงๆเขาไม่ได้หิวแสงหรอกครับบางคนนะครับ เขาก็แค่อยากเตือนในฐานะชาวพุทธด้วยกัน นะครับ อย่าไปมองว่าเขาหิวแสงหิวอะไรนะฮะ ถ้าเราเป็นชาวพุทธด้วยกันนั่นคือความ อะไรฮะพรหมวิหารสี่นั่นแหละ ความเมตตาความกรุณา มุทิตาอุเบกขานั่นแหละ มันต้องเอามาใช้ตรงนี้นะฮะ มันต้องเข้าใจความรู้สึกคิดอารมณ์ตัวเองนะครับ ไม่ใช่ก่อนที่จะไปคอมเมนต์ว่าหิวแสงหรืออะไรอย่างงู้นอย่างนี้ มันดอกยังห่างไกลผมบอกว่ายังห่างไกลนะฮะ ห่างไกลจากสัจจะความจริง นะครับ หรืออย่างเรื่องพระมานั่งเถียงกันหรือนั่ง ใช้โซเชียลโจมตีกันไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมัน โอ้ ยังยังยังอีกไกลเลยผมมองนะ มองด้วยความเป็นห่วงนะครับ ขอประทานอภัยจริงๆ ผมแค่มาพูดอะไรบางอย่างผมคงสอนใครไม่ได้นะครับ ผมแค่มาแสดงอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ผมคงไม่มีวาสนาไปสอนใครเหมือน ฆราวาสคนอื่นนะครับ แต่ผมกำลังชี้ให้ พวกเราเห็นสภาวะอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเราเท่านั้นเอง นะครับ เห็นกระบวนการความคิด ที่มันกำลังจะไปสร้างนั่นแหละสร้างเหตุปัจจัยนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะ สื่อสารกับ ทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้เรียนบาลีนะผมจึงไม่มีวาสนาที่จะไป สอนใครนะครับ พูดในฐานะของ ชาวพุทธคนหนึ่ง นะฮะ เราจึงต้องตื่นจากเรื่องนี้นะฮะตื่น อย่างที่ผมพูดแหละ มันไม่มีอะไรหรอกธรรมะ ภาวนาทุกวันนะทุกขณะจิตเนี่ย ไม่ใช่ไปเพ่งนะฮะ ผมอาจจะพูดเรื่อง อานาปานสติสติปัฏฐาน นะฮะ มันไม่ใช่เรื่องเคร่งเครียดกับการไปดูการยืนเดินนั่งนอนนะฮะ แค่เห็นสภาวะมันเกิดแล้วก็อย่าไปยึดแค่นั้นเกิดแล้วก็ปล่อยนะฮะ เหมือนการดูลมหายใจนะฮะ เมื่อเห็นแล้วก็ต้องละ เท่านั้นเอง เมื่อเข้าใจแล้วนะไอตอนที่ยังไม่เข้าใจก็อาจจะ ใช้ขันในการภาวนาไปก่อน เมื่อถึงที่สุดแล้วมันก็ต้องทิ้งหมดเลย มันจะเป็นอัตโนมัติออโต้โดยที่เราไม่ต้อง นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ ขันหรือใช้ร่างกายของเรานี่แหละเป็นแพนะฮะ ถ้าเราไม่มีร่างกายไม่มีขันธ์ห้า หรืออายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ มันจึงต้องใช้นะฮะ ขันธ์ห้าเพื่อจะไปถึงเป้าหมาย นะฮะ พูดตรงนี้อาจจะลึกเกินไปนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังแต่สำหรับคนที่ เข้าใจแล้วมันก็จะง่ายนะครับสำหรับ สิ่งที่ผมพูด ท่านก็จะเข้าใจนะครับ <coughs> แต่ธรรมะนะฮะมันไม่ใช่เรื่องที่ การมานั่งถกเถียงกันนะฮะ เพื่อเอาชนะนะฮะถกเถียงได้แต่มันต้อง ถกกันด้วยเหตุด้วยผลนะฮะ ถกแล้วก็จบนะฮะจะไม่มีการมา ยึดมาอะไรต่อนะครับ นี่แหละฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงต้องการฝึกต้องใช้ มีความการภาวนาทุก ขณะจิตหรือทุก เวลานั่นแหละตลอดเวลานั่นแหละ คำว่าตลอดเวลาก็ไม่ใช่มาต้องมานั่งจดจ่อดูตลอดเวลาไม่ใช่นะครับ เมื่อมันไม่มีอะไรมากระทบมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ แต่เมื่อมันมีอะไรมากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เราก็แค่รู้แค่นั้นเองแค่คอยสังเกตมันคอยสังเกตเท่านั้นเองนะครับ มันสังเกตนะฮะไอ้ความคิดที่มันจะแวบออกไป ตรงนู้นตรงนี้นั่นแหละนะฮะ มันถึงต้อง รู้อยู่กับกายตลอดผมถึง พูดถึงเรื่องเอ่อ เอาไฟฉายส่องตลอดนะฮะว่า อย่าไปส่องออกข้างนอกมากนะฮะให้มันส่องกลับมาที่ใจบ้าง ให้มันกลับมาอยู่ที่ใจบ้างนะฮะเห็นไหมฮะ มันจะได้ไม่ปล่อย ให้ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันไหลออกไปข้างนอก จนควบคุมไม่ได้เห็นไหมครับ นั่นแหละฮะพอมีใคร ชี้เนี่ยพอมีใคร ตั้งคำถามแล้วเราไม่รู้ไม่เท่าไม่ทันความคิดเราก็จะตอบไปที่แบบรวดเร็ว ว่า มันมันก็จะเป็นผลอย่างนี้แหละครับ มันก็จะทำให้เรากลายเป็น คนที่ อาจจะเป็นผู้เสียผู้เสียคนไปเลยนะฮะ มันแก้ไขยากนะครับอะไรที่มัน พลาดไปแล้วยิ่ง สังคมโซเชียลทุกวันนี้นะฮะ โจมตีกัน ง่ายนะฮะ ธรรมะก็ง่ายเหมือนกันนะฮะ แค่พลิกฝ่ามือเนี่ย สัจธรรมมันแค่พลิกฝ่ามือแค่นั้นเองจริงๆ คนที่เข้าถึงแล้วนะจะเข้าใจ แต่ไอคนที่ยังงมหาอยู่นี่เนี่ยก็ยัง นั่นแหละฮะ มันไม่ใช่ว่า เรามีพวกมากแล้วเราจะเข้าใจธรรมะมันไม่ใช่นะมันไม่ได้เกี่ยวกับพรรคพวกนะครับ มันไม่ใช่ว่า คนฟังคนตื่นธรรมแล้วจะเข้าใจธรรมะทั้งหมด ไม่ใช่นะถ้างั้น มันก็บรรลุธรรมกันหมดสิครับเห็นไหมครับถ้างั้นจะมีการ ออกมา ตอบโต้คนอื่นอยู่ทำไมนะว่าเขาหิวแสงหิวอะไรเมื่อเข้าใจธรรมะจริงๆมันจะไม่มีคำพูดแบบนี้นะครับ นะฮะ เนี่ยเราผมถึงบอกว่านี่คือโจทย์ใหญ่ของคน คนตื่นธรรมที่จะต้องแก้นะว่าทำยังไงเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ฟังคนตื่นธรรมแล้ว คนที่เข้าใจมีเยอะนะฮะ ส่วนไอ้คนที่เข้าใจแค่เปลือกๆนี่ก็เยอะเหมือนกันนะฮะไอ้ที่ออกมาคอมเมนต์ตอบโต้คนอื่นไม่ว่าทั้งโซเชียลไม่ว่าทั้งอินฟลูเอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ เยอะแยะไปหมดนะฮะ ตอบโต้ด้วยอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้คนตื่นธรรมเดือดร้อนนะฮะ แค่นั้นเองแต่คนตื่นธรรมเนี่ยเขา ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะ แต่มันจะเดี้ยงเพราะสาวกแค่นั้นเองนะครับ นี่แหละฮะ มันเป็นเรื่องแบบนี้แหละเนี่ยต้องเข้าใจ บริบทมันด้วยนะครับ เนี่ยถ้ามันถึงคนตื่นทำได้ก็จะดีนะฮะ เพราะว่าโจทย์ใหญ่ตอนนี้ก็คือ จะแก้ปัญหาสาวกเขายังไงสำหรับคนที่ กำลังทำให้เขาเดือดร้อนนั่นนะฮะ นะครับ คนตื่นธรรมเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเองได้อยู่แล้ว เขามีปัญญาอยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับ สาวกนี่แหละจะทำไงถ้ารักถ้าท่านรักสาวกของท่านถ้าท่านรักอาจารย์ของท่าน ท่านเป็นสาวกที่ดี ท่านก็ไม่ควรไปโจมตีคนอื่นนะครับเท่านั้นเองนะครับ เรียนรู้นะธรรมะมันไม่ใช่เรื่อง ถูกผิดเรื่องการเอาชนะนะครับ เมื่อไรก็ตามที่คนเรายึดในหลักการนั่นแหละเหมือนค่อยพูดไปว่ามันก็ เขาจะออกจากวัฏฏะสงสารไม่ได้นะเขาจะกลายเป็นคนที่ยึดติดนะครับ เท่านั้นเองนะฮะ ศรัทธาได้นะแต่ไม่ใช่งมงายนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้นะครับก็ขอให้ พระนะฮะที่มีปัญหากันนะฮะได้ให้ท่านได้ เจรจากันนะครับ จะได้ไม่เป็นที่ วิพากษ์วิจารณ์จนมากเกินไปนะฮะทุกวันนี้มัน อะไรล่ะฮะ แม้แต่พระฆราวาสก็แตกแยกกันนะทั้งๆที่เป็นเป็นพุทธเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นจึงต้องกลับมาดูใจตัวเองให้มากที่สุดเท่านั้นเอง จริงๆนะมันไม่มีอะไรหรอกครับ ธรรมะ ธรรมะต้องชี้ตรงลงที่จิตนะถึงจะถึง ถ้างั้นยากนะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะฮะเจริญในหน้าที่การงานและ ทางโลกและทางธรรมนะครับสวัสดีครับ